มาทำไมเหรอ
เป็นบ้าตายไป
ฮะเมื่อกี้ก็เอาสโลงตัวนี้ไปแล้วก็เอากลับมาเหมือนเดิม กลับมาทำไมเหรอ
ไปออกไป
ฮะ
ออกไปจากห้องกู
จะไล่ไปไหน
มึงเป็นบ้าตายไป
ไปด้วยป่ะล่ะ
เว้ยไปไหน
ฮะ
ไปออกไป
เอาสโลงตัวนี้เอาไปเมื่อกี้นี้แล้วก็เอาขนมา
อ๋อ มาถ่ายคงถ่ายคลิปเที่ยไม่อยู่ด้วยพ่นหน้าแม่งเลย
โอ้ย ขนไปแล้วก็ขนมาเอ้ย
ไป
กลับมาเพราะอะไรบอกก่อนเร็ว
โว้ย
ฮะ
กูไม่ได้กลับมาหามึงนะกู
ฮะ
กลับมาห้องกู
เหรอแล้วเมื่อกี้ไปเพราะอะไรแล้วนี่กลับมาเพราะอะไร
กูหวังว่ามึงจะออกไปไงมึงไม่ออกไปหรอ
ไม่ออก
เออมึงอยู่ทำไรอ่ะ
ไม่ออกต้องเอาหมอมาเคี่ยนก่อนจะออก
ไปมึงอยู่ห้องกูทำไรไปออกไป
เออมาสิงอยู่นี่นานแล้วจะให้ออกง่ายๆยังไงล่ะ
เอออะไร ไปกูยอมคุณอยู่มาใหม่แล้วไปกูพ่นสเปรย์แล้วไป
จริงป่ะ จริงป่ะ
เออไปออกไปออกไป
อาบน้ำยังเนี่ย
กูไม่อาบเรื่องของกู
โอ้ตายแล้วทำไมพูดจาไม่เพราะเลยอ่ะอิสลาม
หน่วยก็พอแล้วกับมึงกูไม่มีพอแล้ว
อิสลามมาพูดไม่เพราะ
ปิดไฟด้วยกูจะนอน
อาบน้ำยังนอนไม่ได้
เรื่องของกูกูไม่อาบกูไม่อาบ
ต้องอาบ ต้องอาบน้ำก่อน
มึงอย่ามายุ่ง
ไอ้ อาบน้ำก่อนนะ
เหี้ย ไอ้
สลามมาเลยกุ้ม
กุมคุยกุม
วิ